สวัสดีครับพบกับน้าต้นตีเอากล้ามครับแล้วก็ น้องชัตเตอร์นะครับตีเอากล้ามนะครับ กล้องมัวจัง ก็วันนี้ เราก็มาตามหาใช้10บวกเหมือนเดิมครับผม ไม่รู้จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ โอเคครับรอรับชมครับผม ป่ามันไม่เข้าป่าแล้วไงวะ เอา อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมโอ้ยน่าจะหลุดแล้ว
อัดไปสองทีแล้วโอ้โห ทั้งอันเลย โอ้เหยื่ออยู่เนี่ย
ไม่อยู่นะครับ
โอ้ ยังไม่เข้ามือเลย
เอาเลยโอ้มันอยู่ที่เอา เลยเอา
โอ้
โอ้ใหญ่นะตัวนี้นะ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เหรอ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เย้
น้าไม่ได้เปิดกล้องด้วย
อีกสัก
โอ้ secret โอ้โหมัน
ฝังลึกเกินอ่ะ
อ๋อ เหลี่ยมสวยน่าโดน
มีแต่นี่
อะไรวะเตอร์ตี skipping กับหลังอะ
เสียงมันแปลก เสียงมันเริ่มแปลก
Secret ครับ เย้
ร้อยลึกตาลึกตา
Secret ครับ สวยครับผม บอกอยู่ตรงนี้
ตามตามโอ้ย
ไก่ขาดคักๆโอ้โห
พันไปพันไป
นะปล่อยเลย ไม่ไหวปล่อยเลย พันไกด์ไง
อันตรายเกินไป
โอ้โหครับผมปล่อยนะครับเมื่อกี้ ไม่ไหวนะครับพันไกด์ อันตรายเกินไปนะครับ กด free spool ปล่อยไปเลยครับ ไม่ไหวครับ Secret นะครับ